กรณีที่คนไข้นะครับนิยม ไปรับการ บริการ เมื่อเข้าไปถึงพบแพทย์หรือศัลยแพทย์แล้วมักจะพูดถึงการผ่าตัดเสริมจมูกแล้วขอหยดน้ำ หรือพูดง่ายๆก็คือเติมปลายจมูกให้ยาวขึ้น นะครับ แล้วก็มักจะมีคำถามว่าเสริมยังไงล่ะให้มันได้ยาวเสริมยังไงไม่ให้ทะลุ นะครับ และควรจะเสริมไหมในคนคนนั้นควรจะเสริมไหม ผมก็จะตอบอย่างนี้ว่าโอเคการดันหยดน้ำเนี่ยมันควรทำในคนไข้ทุกรายหรือเปล่า แน่นอนครับถ้าคำถามแบบนี้มาก็ต้องตอบว่ามันไม่คงไม่ใช่การเติมปลายจมูกในคนไข้ทุกราย ปกติแล้วการทำจมูกให้ยาวขึ้นหรือมีหยดน้ำเนี่ยควรจะทำในคนไข้ที่มีข้อบ่งชี้ ชัดเจนในการที่จะทำ 1. คือเป็นคนไข้ที่มีลักษณะจมูกสั้นกว่าปกติ แต่ไม่มากนักนะครับ 2. คนไข้มีความยาวจมูกปกติแต่ มีความผิดปกติของตำแหน่งของปลายจมูก ที่ ผิดเพี้ยนไปเช่น เราลองดูสิครับคนบางคนอาจจะมีปลายจมูกที่มีลักษณะของเป็นลักษณะหน้าตัดไม่นูนออกมา หรือเขาเรียกว่าการขาด fullness คือการความ ลักษณะการนูนของปลายจมูกหรือ คนไข้บางคนมีลักษณะของปลายจมูกที่เป็นร่อง นะครับอันเกิดเนื่องมาจากกระดูกอ่อนเกิดการแยกตัวและไขมันระหว่างชั้นนั้นหายไปกลุ่มพวกนี้เหมาะกับการที่จะทำปลายจมูกให้มีความยาวเพิ่มขึ้นมีความนูนมากขึ้นเพื่อให้เข้าสู่ภาวะปกติ นะครับส่วนในกรณีที่คนไข้มีความยาวปกติอยู่แล้วต้องการเพิ่มความยาว หรือกรณีที่จมูกสั้นแต่ต้องการให้เพิ่มความยาวมากขึ้น อะไรดีที่สุดในการทำให้จมูกยาวขึ้น คำตอบก็คือ ตัวที่ดีที่สุด ก็ต้องตอบว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มพวกเนื้อเยื่อของตัวคนไข้นั่นคงจะดีที่สุดแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำกลุ่มเนื้อเยื่อในคนไข้ทุกรายไหม นะครับจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ย กลุ่มที่เป็นเนื้อเยื่อในการทำปลายจมูกนั้นเนี่ยก็คงมีคนไข้จำนวนหนึ่งเท่านั้นคงไม่ใช่ทุกรายเนื่องจากว่าการผ่าตัดเสริมจมูกให้มีความยาวตรงปลายเนี่ยมันมีหลายเทคนิค ที่เราจะเห็นกันบ่อยก็คือการใช้วัสดุในการที่จะเพิ่มความยาวตรงปลายจมูก นะครับก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็คงทำได้แต่มันคงเพิ่มความยาวได้ไม่ดีนักเพราะมีโอกาสที่จะผิวหนังบางและทะลุเร็ว ส่วนวัสดุที่เป็นกลุ่มที่เป็นเนื้อเยื่อของตัวคนไข้เองนะครับ น่าจะ มีความปลอดภัยมากกว่าในการที่จะทำปลายจมูกให้ยาวขึ้นนะครับ ที่เราจะเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นพวกกระดูกอ่อนหลังหูนะครับหรือ ถ้าในบางสถานที่ก็อาจจะใช้พวกผิวหนังเทียมในการสร้างปลายจมูกพวกนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องของความตึง และโอกาสที่จะผิวหนังบางและทะลุ ลงได้คำถัดมาก็คือเรามักจะเจอบ่อยๆว่า ผู้รับบริการนำรูปดาราพริตตี้เน็ตไอดอลหรือใครก็ตามที่อยากได้มาแล้วบอกว่า ทำจมูกแบบตามรูปได้ไหม คำตอบง่ายๆ เนื่องจากรูปที่นำมานั้นเป็นลักษณะจมูกที่ต่างจากคนที่มารับการบริการ เช่นลักษณะผิวหนังที่อาจจะแตกต่างกัน ลักษณะของตัว ความหนานะครับลักษณะของความแข็งความยาว จมูกตรงหรือไม่ตรงมีฮัมหรือไม่มีฮัมพวกนี้ มีผลต่อผลการรักษาทั้งสิ้นดังนั้นการที่จะนำรูปมาหนึ่งรูปแล้วนำมาทำให้เหมือนเลยนั้นเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ทุกราย มันจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่รูปที่นำมานั้นมีลักษณะ ที่ใกล้เคียงกับผู้รับบริการ ในทุกๆมิติ หากเป็นกรณีอย่างนั้น ก็คาดได้เลยว่าผลการรักษาก็น่าจะใกล้เคียงกับตามรูป แต่หากแตกต่างกันค่อนข้างมากหรือค่อนข้างจะชัดเจน ผลการรักษาก็อาจจะไม่เหมือนตามรูปดังนั้นการนำรูปมามันเป็นเพียงการบอกลักษณะ หรือบอกแผนที่คร่าวๆเท่านั้นว่าจะทำให้ได้ลักษณะเค้าโครงเป็นลักษณะนี้เช่น ในรูปเป็นจมูกทำแล้วดูค่อนข้างตรง ก็จะบอกหมอที่ทำว่าโอเคจมูกหลังทำก็ขอให้ลักษณะเป็นเส้นตรง จมูกที่มีลักษณะเป็นลักษณะ curve ปลายกระดก ก็จะคนทำก็จะทราบว่าโอเคทำแล้วให้มันมีลักษณะปลายกระดกอย่างนี้เป็นการเลียนแบบ outline ได้ แต่ทำเสร็จปั๊บจะออกมาหน้าเหมือนดาราคนนั้นไหมก็คงตอบว่าคงจะ เป็นไปไม่ได้นะครับคงเป็นได้ตามความเป็นจริงของแต่ละผู้รับบริการนะครับ นอกจากนี้เราจะเจอปัญหาบ่อยๆนะครับเสริมจมูกแล้ว มีความสูงไม่พอ จะแก้มันยังไงดี นะครับ จริงๆทำได้หลายๆวิธีแต่หนึ่งในวิธีที่คนไข้มักจะนำมาถามก็คือไม่อยากทำใหม่แล้วล่ะ ขอเป็นลักษณะฉีดเพิ่มเติมได้ไหม หากดูตามลักษณะของเทคนิคก็คงต้องตอบว่าได้นะครับแต่เวลาจะ ฉีดสารเติมเต็มทับไปบนตัววัสดุที่เสริม คงต้องดูด้วยว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหม ยกตัวอย่างเช่น ฟิลเลอร์ที่คุณจะใช้เนี่ยคุณฉีดเข้าไปปุ๊บเนื่องจากชั้นของการฉีดอยู่สูงกว่าชั้นของตัววัสดุ และพวกฟิลเลอร์พวกนี้มันก็มีหลายแบบนะครับหากวัสดุที่คุณฉีดเป็นฟิลเลอร์ที่มันละลายหรือสลายตัวหายได้หมด ก็แปลว่าความโด่งนั้นมันก็ไม่คงที่ นะครับผลการรักษาก็ไม่คงที่ด้วย หากคุณใช้ฟิลเลอร์ที่มันไม่สลายตัวเลย มันก็ต้องยอมรับกับภาวะแทรกซ้อนของการฉีดสารที่ไม่สลายตัวเลย เช่น มีโอกาสติดเชื้อในอนาคตสูงขึ้น การคลำได้เป็นก้อน นะครับ ดังนั้นการจะใช้ฟิลเลอร์ฉีดทับบนตัววัสดุ โดยส่วนตัวผมแล้วคงต้องทราบข้อดีข้อเสียของมันค่อนข้างจะเข้าใจทีเดียว เพราะเวลาจะแก้ไขในครั้งต่อไป มันอาจจะเป็นปัญหาของการแก้ไขจมูกที่ยากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ฟิลเลอร์ที่ฉีดแล้วไม่ละลายตัวเมื่อจับตัวเป็นตะกรันหรือเป็นก้อนแล้ว เวลาจะแก้ไขจมูกรอบถัดไป บางครั้งจำเป็นต้องนำฟิลเลอร์อย่างนี้ออก ฟิลเลอร์ส่วนที่จะออกนี้มันมักจะทำให้เนื้อเยื่อตรงตำแหน่งนั้นเกิดการเสียสภาพ และทำให้โครงสร้างจมูกในตำแหน่งนั้นเสียไปด้วย ทำให้การแก้ไขจมูกครั้งต่อไปทำได้ยากขึ้น นะครับ ดังนั้นการจะใช้ฟิลเลอร์เติมได้หรือไม่ได้นั้น ก็คงต้องตอบว่า ถ้าใช้ฟิลเลอร์ที่ละลายตัวได้ มันคงแก้ไขปัญหาได้ระยะสั้นๆ แต่หากใช้ฟิลเลอร์ที่มัน ไม่สลายตัวเลย อาจจะเกิดปัญหาในระยะยาวที่แก้ไขได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วหากจะแก้ให้มันโด่งขึ้น ผมคิดว่ามันมีหลายวิธีที่ safe กว่า นะครับเช่นการเพิ่มความหนาของวัสดุ หรืออาจจะเติมความสูงโดยใช้พวกเนื้อเยื่อในการเติมซึ่งอยู่คงทนถาวรดีกว่า นะครับ